มือหนึ่งออกที่ไหนก็ได้เหมือนกันแต่มือสองที่รับประกันเหมือนป้ายแดงต้องมาหาป๊อปที่เดียวมีแบงค์10ไหมครับพี่มีแบงค์10ไหมครับถ้ามีแบงค์10เอาไปเลยครับ100,000 บาทนะครับยังนะครับยังไม่พอครับพี่10คนแรกเท่านั้นนะครับที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามานะครับคิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์เลข10เอาทองไปอีก1เส้นพี่ให้ดูเป็นไงครับผมออกรถกับป๊อปสุดตลอดนะครับผมตรงนี้เลย Toyota Camry Hybrid ตัวท็อปสุดครับพรีเมียมอ่ะนะครับผมนะตัวนี้คือโคตรสุดมีสลูปออกใหม่1.8 ล้านคันนี้ขายลูกค้าเท่าไหร่นะ1.2 ล้านครับ ครับมาหาป๊อป10 บาทออกรถจบไม่มีจ่ายเพิ่มและเหมือนที่บอกนะครับแต่งหนักจัดเต็มไม่ฟรีไม่มีคิดเพิ่มด้วยนะ10คนแรกเท่านั้นนะครับขอบคุณลูกค้ามากรับรองจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยกับโปรของเราเอาแบงค์10มาแลกได้100,000ทอง1เส้นสำหรับคนแชร์หรือแนะนำเอาไปอีก10,000ครับ แชร์ให้ไวแล้วก็โทรมาเลยครับที่เบอร์
0951989916 ครับผม แล้วก็ add ไลน์ @222A
ทำเรื่องไว้1.2 ล้านลูกค้าไปดูข้อมูลในเน็ตมาไปถึงกรุงเทพนะแล้วมาหาผมบอกผมดูไลฟ์สดนะเขาบอกว่ามือหนึ่งออกที่ไหนก็ได้เหมือนกันแต่มือสองที่รับประกันเหมือนป้ายแดงต้องมาหาป๊อปที่เดียว1.2 ล้านไปที่อื่นได้ตัวโลมาหาน้องได้ตัวท็อปสุดเด้
Yes! Yes! Yes!
กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้ทุกช่องทาง Facebook YouTube TikTok นะครับป๊อปไวสามเหลี่ยมออโต้สวัสดีครับ